ร้านนะครับร้านชื่อว่าร้านน้ำอ้อยนะฮะ
น้ำอ้อยสด
น้ำอ้อยสด 100% พูดไม่หมดนะฮะจะถามว่ารู้สึกยังไงที่ตลาดนัดจะไม่มีแล้วนะฮะรู้สึกไงฮะ
รู้สึกใจหายแล้วก็ รู้สึกใจหายรู้สึกใจหายแล้วก็อยากขายที่นี่ ถึงแม้จะเป็น อาทิตย์ละครั้ง ก็คือเราอยากมาช่วย เสียดายถ้าไม่ได้ขาย
แล้วรายได้ดีไหมครับวันหนึ่งนี่
ก็ ช่วยเหลือเราได้มากเลยค่ะเฉพาะนัดนี้นัดเดียวนะคะแต่อาทิตย์ละครั้งนะคะช่วยเหลือเราได้มาก
อันนี้คือเสียงจากแม่ค้านะครับน้ำอ้อยสด 100% นะครับอุดหนุนได้นะป้ายนี้นะฮะ ส่วนน้อยหมด
ค่ะ
ไส้กรอกพระองค์ขาวนี่อยู่คู่กับตลาดนัดของเรามานานเหลือเกินนะฮะมานานเหมือนกันนะ รู้สึกยังไงที่จะไม่มีตลาดนัดให้มาขายให้นิสิตกินแล้วฮะ
แย่มาก ทำไงดีอะ
พูดเลยคุณปา
และได้ดีไหมเฉพาะที่นี่ที่เดียว
ฮะ
และได้ดีไหมครับที่นี่ฮะ
ใกล้หน่อยใกล้หน่อยใกล้หน่อย
ดีค่ะดีค่ะ
ดีใช่ไหมครับ อันนี้เป็นไส้กรอกพระองค์ขาวนะครับไส้กรอกหมูไส้อั่วนะฮะ น่ากิน เดี๋ยวเรามา น้องเดี๋ยวพี่สัมภาษณ์แป๊บนึง อันนี้เดี๋ยวเราจะมาถาม <laughs> อะไรเนี่ยสัมภาษณ์นิดนึงก็ไม่ได้ เป็นนะครับกลางๆของประมาณช่วงล็อกนะฮะ อันนี้จะเป็นร้านขายอาหาร แบบ
คิดดูดิเนี่ย
อา หารถุงครับเรียกไม่ถูกเหมือนกันน้ำพริกนะฮะ
เวลาไม่มีตังค์อ่ะน้ำพริกอ่ะก็กินกันนะเวลาไม่มีตังค์
เดี๋ยวจะถามแม่ค้าดีกว่า อันนี้ขายที่นี่ประจำหรือเปล่าครับเนี่ย
ขายประจำ
รู้สึกไงที่เขาจะไม่ให้ขายแล้วฮะ
ไหนแม่ ไงอะ
เขาจะไม่ให้มีตลาดนัดแล้วจะไปขายตรงไหนบ้างคะเนี่ย
ป้าก็อยากขายที่นี่แหละไม่อยากไปที่อื่น
ป้าบอกว่าอยากขายที่นี่แหละไม่อยากขายที่อื่นนะฮะก็ผู้บริหารก็ฟังไว้นะครับอันนี้เสียงแม่ค้านะฮะ
ครับ
เราฟังความเห็นจากแม่ค้ามาแล้วนะครับตอนนี้เรามา ฟังความเห็นจากชาวบ้านที่มาเดินตลาดนัดเป็นประจำมาดีกว่า รู้สึกยังไงบ้างครับที่ตลาดนัดเขาจะไม่ให้ขายแล้วจะไม่มีให้เดินเลยฮะ
ก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกันปกติผมก็หยุดวันละครั้งอ่ะเอ้ยอาทิตย์ละครั้งอ่ะผมก็จะมาเที่ยวที่มอเหมือนกันใช่ไหมแต่นานๆที่จะหยุดตรงกับวันอังคารบ้างก็อยากจะมีที่เดินเที่ยวมั่ง
แต่ที่นี้ของเยอะใช่ไหมฮะ
ใช่ของเยอะเพราะว่าถ้าเป็นอย่างเป็นในเมืองเนี้ยของมันก็ไม่เยอะขนาดเนี้ยครับ นานๆทีหยุดทีก็อยากมาผ่อนคลายมั่งอยากมาซื้อของครับผมมีทั้งของกินของขายมันมีทุกอย่างอะครับ ถ้ามันมีให้ขายไม่รู้จะไปเดินไหนเหมือนกันในมอ
ก็อยากฝากอะไรถึงผู้บริหารนะครับที่เขาจะให้ยกเลิก
ก็ ที่จริงมันมีขายมันก็ดีครับแต่ว่าน่าจะคัดแค่คัดก็พอคัดสิ่งอันไหนไม่ดีก็ไม่ต้องให้ขายแต่ไหนที่ยังดีๆอยู่อะแม่ค้าเขาก็ยังขายได้ครับ
แต่ยัง อยากให้อยู่ต่อให้มีต่อครับผม
ใช่อยากให้มีต่อครับ
ครับขอบคุณมากนะครับ ตรงนี้นะฮะจะเป็นร้านเบเกอรี่นะฮะซึ่งผมก็กินประจำเหมือนกัน <laughs> ก็นะครับก็ เอาไหมค้าไปไหนไม่ให้สัมภาษณ์เลย เดี๋ยวถามพ่อค้าแล้วกันกำลังขายเลยนะฮะ พี่รู้สึกไงที่เขาจะไม่ให้มีตลาดนัดแล้วครับ
แย่ที่สุดเลยอะครับ แย่มากมากเลย สงสารกันหน่อยนะครับ ช่วยกันหน่อยนะทำมาหากินนะครับ7 วันผมดีวันเดียวเอง
แล้วแบบ คือขายที่นี่ได้ดีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ขายดีมากๆเลย อยากให้ อธิการบดีช่วยกันหน่อยครับ
ครับผมขอบคุณพี่มากครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นร้านจะเป็นสุดซอยของล็อกเอ็นแล้วครับท่านถ้าเริ่มจาก